สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลัด ซิ่งครับผม มื้อนี้ทำให้หยังครับเสียง
ย่างปลาครับย่างปลา
ย่างปลาเนาะ
ย่างหัวปลาคอครับ
อันนี้หัวปลาคอ
แม่ครับคุณครับย่าง
สังหารไปแล้ว นี่ครับผม
ย่างปลาครับย่างปลา
ย่างปลาครับปลานิล บรรยากาศเหมือนเดิมครับทุ่งไร่ทุ่งนา เหมือนเดิม เจออะไรครับ
ครับผมนี่แก้ว
นี่เจ้าครับสังหารไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่านตู้ไว้ก่อน
อยู่กับเซียนครับ
หิวหิวแห้งไปเลยทายตัวแดงว่าทัน
อืม
ตอนนี้ครับนี่
สารจริงครับ อันนี้แม่นขนมหยังก่อนขนมหลันลูกผู้ชาย
ย่าเราเขา
เออ
ขายขายซอยเขาบ่
คอเปิดแล้ว หันโค้งแห้งก็รอเขาเจ้า
<laughs> หัวปลาคอครับ
เขามันโตมันตากับ
ตีบเขาครับ
กินกินปลาดิบก่อน มันปลาคอได้
เออ
เริ่มหาย
เกือบโอ้ย
โยนน้ำกิน
อ่า
หน้าพวกกับโต้ยก็แม่ด้วยพอดี
ข้างอีข้างอีพี่น้อง
เจ้าครับ ปลานิ่นตัวใหญ่ๆครับคือมาจากสาเลย อืม
จ้าก็เจ้า
รู้สึกว่าข้างรุมกับสีใหม่แล้วล่ะคือ พริกเนี่ย
พี่บอกพี่บอก
พริกเนี่ย
พี่เฮียเล่น เออ โอ้ย
อืม บับ
โอ้ยสูสีสูสี
อุ้ยก็บ่ได้ยิน
สูสีเฮียตัวนี้
เกือบแซ่บ รับน้ำ
น้ำ
ไปรีวิวเอามาไหนผมนานนะ
อีกสาม
<laughs> นี่อยู่เหรอ
ไปไปรีวิวห้องน้ำนะรีวิวห้องน้ำ
อีกสามปีแล้วก็บ่แล้วดอก
เอ้ ย
เว้ยเอามาแล้ว
วนดัวครับหน่วยวนดัว
อย่าไปยุ่งกับเราอย่าไปยุ่งกับเรา
ไปนั่น
อาบน้ำนี่มา
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวมันก็บ่ได้ไป
ไม่เอาครับ
เราไปน้ำนะรถโวยวายบ่คือหมูได้ของ
หัวปลาคอครับ เออ
แม่วัด ของเว้นเป็นเมาซ่า มันเมาเบียร์สามขวด
นั่งนั่งยังอยู่เลย
ใครมาจ้ะ
เมาประสิทธิ์เมาซ่า
โอ้ยน้ำมันซาแล้วนี่นี่
อืม
เมาว่าเมียงบ้าบ่ว่าอันแม่นอยู่สุทางขับรถไปกับหัวไป
ก็เป็นอะไร
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
นอกแล้วหนึ่ง
นอกแล้วครับ
แล้วเมาซ่า
เรียบร้อย
เยี่ยมเลยกินหัวปลาคอ
หิวเขาอยู่สะพาน
นอกปลาคอ
อะไร
เนี่ย เมาซ่าแล้วก็หิวเขาเมื่อคืนนี่นั่งหิวเขา หัวไปสุทาง บริการหนักแท้
ทำบริสุทธิ์ครับ
ในการนี้ความขอเนี่ยเอ้า
หืม
ก็เลยอ๋อ
กินเมืองปลาดิบนี่
ย่างปลาแซ่บๆเนาะทงไห้ทงหน้า
คือก่อนพี่น้องครับ
แน่
กูก็ได้สีว่าว
บ่มีหน้า ก็บ่มีเขา
เอาเขาก็ติดเลย พระเจ้านี่ถูกไม่จะไปพัก
เรื่องหัวปลาคอครับ อืม
โอ้บ่ได้ครับยังครับ
แค่บ่กินเราข้าวเย็นๆ
ผมอยู่ที่หนึ่งนะ
เฮ้ย ขอคำคมเนี่ย
ฮะ
เสียง
น้ำคมวะ
อืม
ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดก่อนเอาแก้วมาก่อนอ๋อ
ตัด
คำคมครับตะเกียวแตงสี่บาทมือครับ
โอเคค่ะป้าคมแล้วทำนั้น
ว่านี่แหละหัวให้มันในเลย
วิววิดวิววิดเลย <laughs> แตวแรดแตว
บอกแล้วว่าให้ทบทบทบ
กระทอมซ้ำใจเลยนะ
มันเบิดแล้วแท้
ว่าจะไม่เรียกล่ะ อันหาใหม่เอาใหม่ละสาวอ่ะ
อืม
ทุกใหม่เลย
แข่งยังไงบ่ให้มันถือบ้องเสาเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว คือคำคมก่อน
ห้าร้อยก็ห้าร้อยเนาะ
คือคำคม
เกี่ยวแตกกันบาดมือ
บ่ได้กิน
คำคมครับถึงเจียวสีมีบักพริก
เป็นยังในที่นี้เราขึ้นอยู่นี่ครับครับอันใหม่ ใหม่ละสาวหาสาว
กิน บ่ออก
ถือจะสาเลย
แก้วนี่
ถึงสิเอาโซ่
กูอะไรเงี้ยดี
ผูกไว้
เออ
แต่เขาบ่มีใจอย่างไรเขาก็บ่อยู่น้ำเฮาหรอก เอียของมึงว่ะ
<laughs>
เอียของมึงว่ะ มันมาไปผู้เดียว
ตา ก็ได้
บิวบอง
คู่คู่ มิวบอง
บิวบอง
เอาว่าแล้วหกทุ่มแล้วบอกอย่าสิเด็กกลับมา
อืม
ใจดี
ไปจังได๋ประกันร้อยหนึ่งน่ะ
เขาท่านอนุมัติ
ยืมกูหาเบิด
กำลังคิดออกแล้วคุณ
เบิดจังได๋บ่มีเงิน
ครับผมครับกะ
เรา เราเห็นงาน
ล่อสางครับ
พี่
หัวปลานิ่นครับ
ว่าอยู่มัน
คนนี้
อืม
ดี โตปันได้ได้ให้มาตัวกับ
รอว่าวันนี้
ในงานหกทุ่มหนึ่ง
เออล่อสางหัวปลานิ่นครับ
อย่าลืมนะว่าเราไปงาน
ไปสู้ไปกับไปนั่นรถ
มาแล้วครับผมโอ้โห
น่าจะกลางนึงเขา
มากไปเครื่องตัว
เดี๋ยวครับผม
เออ จำเจ้า อ้าว
ไอ้เลย
อร่อย
ใจผู้เก่าครับพี่น้องป้องไป
อือหือ
วันนี้มากินอันปลาอัน
อย่าผมผม
อยู่หน้าครับผม กระดาษตัว กระดาษกระดาษเส้นดาวอ่ะ บ่หลายหน่อยเดียวต้อง กับเราก็จุดจวดหน้าเนาะ
กับเหล่าขาวครับ หัวปลานิ่น
อันนั้นหัวปลานิ่นอันนี้หัวปลาคอ
อันนี้หัวปลาคอ
สู่กันนี่เลย
โอ้ยอย่าสูงไปปะ หมูแล้วเลี้ยงกูคือเมื่อย สูบได้แล้วไม่นอน
เยี่ยม
จวด เมื่อยให้หน้า
ครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้มีสำนีครับผมฝากติดตามรับชมคลิปหน้านะมันด้วยครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ลาไปก่อนครับ
มาแล้วครับผมโอ้โห
น่าจะกลางนึงเขา
มากไปเครื่องตัว
เดี๋ยวครับผม
เออ จำเจ้า อ้าว
ไอ้เลย
อร่อย
ใจผู้เก่าครับพี่น้องป้องไป
อือหือ
วันนี้มากินอันปลาอัน
อย่าผมผม
อยู่หน้าครับผม กระดาษตัว กระดาษกระดาษเส้นดาวอ่ะ บ่หลายหน่อยเดียวต้อง อย่างเดียวให้กันเด้อ
กับเราก็จุดจวดๆนะเนาะ
กับเหล่าขาวครับ หัวปลานิ่น
อันนั้นหัวปลานินอันนี้หัวปลาคอ
อันนี้หัวปลาคอ
สู่กันที่
โอ้ยอย่าสูบไปปะ กูแล้วเรื่องกูคือเมื่อย สูบได้แล้วไม่นอน
เยี่ยมจวด
นี่ดัน เมื่อยให้หนัก
ครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้มีสำนีครับผม
บ่โดน
ฝากติดตามรับชมคลิปหน้านะมันด้วยครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ลาไปก่อนครับ